โรคอาหารเป็นพิษ เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เกิดจากการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เช่นพวกเห็ด ปลาทะเล และเนื้อสัตว์บางชนิด โดยผู้ป่วยจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ถ่ายอุจจาระ ปวดศีรษะ คอแห้ง กระหายน้ำ มีไข้ เป็นตะคริว โรคนี้หากเป็นในเด็กเล็กและผู้สูงอายุมักจะมีอาการรุนแรงนายแพทย์ธีรวัฒน์วลัยเสถียร
เป็นพวก
ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ห้ากล่าวว่า
อาจจะเป็นทางกัมพูชาเนาะเป็นทางพวก
ในช่วงนี้สภาพอากาศในจังหวัดนครราชสีมาร้อนจัด
เอ่อ น่าจะประมาณต้นเมษา นะครับ
ส่งผลให้อาหารบูดเสียได้ง่าย โดยกลุ่มอาหารที่เสี่ยงมีเชื้อโรคอาหารเป็นพิษ ได้แก่อาหารกล่องที่ถูกเก็บไว้เป็นเวลานาน หรืออาหารค้างมื้อ อาหารจำพวกที่มีกะทิผสม อาหารสุกๆดิบๆ น้ำแข็ง รวมไปถึงส้มตำที่นิยมรับประทานกันมาก ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะการปรุงจะใส่วัตถุดิบที่เสี่ยงต่อการเกิดโรค ทั้งปลาร้า ปูดอง ผักสด มะละกอ มะเขือ หากล้างไม่สะอาดจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นพิษ และอุจจาระร่วงได้ง่าย
อาหารที่เราต้องระวังก็คือหนึ่งอาหารที่มีกะทิเนาะของปนต่างๆอาหารที่ สุกๆดิบๆนะต้องยอมรับว่าบางทีอาหารบางอย่างอาจจะทำไม่ไม่ไม่ทั้งหมดไม่สะอาดสุกๆดิบๆนะครับรวมทั้งในช่วงหน้าร้อนคือเรื่องน้ำแข็งเนาะน้ำต่างๆบางทีตู้แช่น้ำแข็งไปปนกับเรื่องตู้แช่ผักตู้แช่เนื้อบางทีมันปนกันงั้นก็ขอให้แยก แม้แต่ข้าวกล่องควรจะแยกนะครับพวก ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นข้าวหรือแกงอย่าราดลงไปให้แยกเป็นถุงออกไปเนาะ
สำหรับสถานการณ์โรคอาหารเป็นพิษในเขตบริการสุขภาพที่เก้าได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์
ที่พยาบาลประเมินว่ามีบาด บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเป็นเรื่องแบบนี้นะครับก็ว่า
ชัยภูมินครราชสีมาและสุรินทร์นั้นจากข้อมูลสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
เมษานี้สงกรานต์ก็คงผ่านไป
กระทรวงสาธารณสุข รายงานว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบผู้ป่วยจำนวน สองพันสองร้อยหกสิบสอง ราย ประกอบด้วยจังหวัดบุรีรัมย์ พบผู้ป่วย หนึ่งพันแปดสิบสาม รายจังหวัดชัยภูมิ พบผู้ป่วย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย จังหวัดสุรินทร์ พบผู้ป่วย สี่ร้อยเก้าสิบ ราย และจังหวัดนครราชสีมา พบผู้ป่วย สี่ร้อยหกสิบสอง ราย
ก็คือใช้หลักง่ายๆก็คือกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเอ่อการระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะช่วงเดินทางคนเดินทางก็ต้องกินข้าวกล่อง ข้าวกล่องก็ต้องซื้อเขาตามรายทางหรือว่าไปกินตามร้านข้างทางที่เราพักลงไปนี้เรามีโอกาสเลือกน้อยงั้นคงต้องระมัดระวังเนาะทั้งเรื่องการล้างมือ หรือข้าวกล่องที่ซื้อมาบางทีเขาเตรียมตั้งแต่เช้ามืดตีสี่ตีห้ามาขายเราเราซื้ออาจจะกินตอนเที่ยงซึ่ง บางอาหารบางลักษณะที่บอกเช่นใส่กะทิเนาะหรือว่าอาหารสุกๆดิบๆหรืออาหารที่ราดเอาข้าวแกงราดลงไปบนข้าวเลยเนาะต้องระวังพวกนี้ก็ต้องระมัดระวัง
สำหรับโรคอาหารเป็นพิษ หากสงสัยว่าป่วยด้วยโรคนี้ ควรดื่มน้ำและเกลือแร่ หากอาการไม่ดีขึ้น เช่นอาเจียนมาก รับประทานอาหารและน้ำไม่ได้ ถ่ายเหลวไม่หยุด มีไข้ โดยเฉพาะในเด็กเล็กและผู้สูงอายุ ให้รีบมาพบแพทย์ วิธีป้องกันโรคนี้ง่ายๆ ก็คือสุขปฏิบัติ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ ทีมข่าว Cable News รายงาน